ท่านเอางานฐานรากคง
งานฐานรากและโครงสร้าง
กันทางนะ แล้วเอาเสาเข็มก่อนเสาเข็มประมาณ
งานตอกเสาเข็มนะฮะงานตอกเสาเข็มอยู่ประมาณไม่เกินงบประมาณไม่เกิน800,000ทั้งหมดทั้งตอกเสาเข็มและก็ฐานรากชุดล่างฐานรากทั้งหมด ส่วนงานที่สองก็คืองานโครงสร้างคาน
เห็นตอหม้อไหมเห็นเสาขึ้นมาไหม
เห็นตอหม้อแล้วอาจารย์800,000นี่เห็นตอหม้อแล้ว
800,000เนี่ย
เพราะว่าถ้างานโครงสร้างอยู่ประมาณ800,000แล้วก็ส่วนงานคานงานคอดินคานคอดินและพื้นโครงสร้างทั้งหมดก็ไปอีกประมาณก็ เกือบตีประมาณสักล้านหนึ่ง แล้วรวมเบ็ดเสร็จงานโครงสร้างทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ4 ล้าน
โครงสร้างนะ
โครงสร้างทั้งหมดขึ้นทั้งหมดเลยโครงสร้างตั้งแต่ฐานรากยันเสร็จเลยประมาณ4 ล้านส่วนงานสถาปัตยกรรมก็อยู่ที่ประมาณ2 ล้านกว่าถึง3 ล้านไม่เกินนี้ รวมเบ็ดเสร็จงานโครงสร้างและงานสถาปัตยกรรมก็ไม่เกิน7-6-7 ล้าน และส่วนงานลวดลาย แล้วก็งานศิลปกรรมคืองานจิตรกรรมฝาผนังหรืองานอะไรต่างๆพวกนี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน300,000 กว่าบาท รวมเบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ที่ทั้งหมดไม่เกิน7 ล้านถึง8 ล้านบาท
ในขนาดศาลากว้าง
นี่ขนาดศาลาอยู่ 20
12 ยาว 28 นะ
กว้าง 12 ยาว
ชั้นเดียวนะ
28 1ชั้น
ความสูงเท่าไหร่นะ
ความสูงยกพื้นขึ้นประมาณเมตร 20ถึงเมตร 50ครับผม
แล้วความสูงจากพื้นขึ้นไป
จากพื้นขึ้นไปถึงตัวอาคารน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน8ถึง 10 เมตรไม่เกิน
8 ถึง 10 เมตร
เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะฮะ ความสูงของตัวอาคาร เนี่ย
แต่ถ้าเราม
เบ็ดเสร็จถึงยอดเลยอยู่ที่ประมาณ15
ี
เมตรครับผม15 เมตรถึงยอด
นี่คือสูง
ส่วนตัวอาคารจริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณไม่เกิน5 เมตร
ความสูงนะ
ครับผม ความสูงของตัวอาคารไม่เกิน6 เมตรครับผม4บวก6ก็ประมาณไม่เกิน ยกพื้นขึ้นเมตร 10ครับ เนี่ยที่เขายกมาในระยะ ความสูง ระยะความสูงประมาณเมตร 10อาคารนี้สร้างด้วยคอนกรีตทั้งหมดเลย
เป็นคอนกรีต
แล้วก็มีโครงหลังคาเป็นโครงเหล็ก ครับ
ตามที่เราถอดแบบก็คือตัวโน้นใช่ไหม
ถอดแบบออกจาก BOQ ออกมาทั้งหมด BOQ นะฮะ BOQ นี่ คือมีแยกให้ว่างานหมวดงานเตรียมการหมวดงานสถาปัตยกรรมหมวดงานโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณงานสถาปัตย์งานศิลปะงานไฟฟ้าผมแยกให้หมด
ครับ
ครับ
วัดห้วยอุดมนะอยากจะได้ศาลาแต่ถ้าเราจะมีเราถ้าเรามีตังค์เท่าไหร่จะขึ้นฐานล่างได้
วัดห้วยอุดม อาจารย์ก็มีงานเตรียมตังไว้ประมาณ500,000ถึงล้านเริ่มตั้งแต่ฐานราก เริ่มต้นเราก็จะลงใช้ประมาณสัก500,000แล้วก็ไล่ๆไปเรื่อยๆเพื่อเราขึ้นถึงดินก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน900,000 บาทที่ผมลงรายละเอียดไว้ใน BOQ
จ้ะ
ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้แล้วจะเห็นถึงพื้นชั้นล่างแล้ว
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มีทยอยทำไปเรื่อยๆหลักแสนหลักล้านเราก็ทำชั้นขึ้นเสารับหลังคาคานรับหลังคาโครงเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยก็ประมาณล้านต้น
หลังคานี่เป็นเหล็กนะ
ๆหลังคาเป็นโครงเหล็กทั้งหมด ล่ะส่วนกระเบื้องเนี่ยอยู่ที่อาจารย์ระบุไว้ว่าอาจารย์จะใช้กระเบื้องของเกตตาหรือว่าขึ้นอยู่กับอาจารย์ความแพงหรือความถูก
แต่เกล็ดพาก็แพง
เกล็ดปาล์มจะแพงแผ่นหนึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้แผ่นหนึ่ง14-15 บาท ถ้าอาจารย์ลด safe หน่อยอาจารย์ใช้เอ็กเชล่าเอ็กเชล่าก็จะถูกลงไปนิดนึง นะฮะแต่ว่าคุณภาพก็ทุกอย่างมันก็ไม่หนีกัน
กว่าจะแล้วก็ประมาณ7 ล้านเนี่ย
กว่าจะแล้วเสร็จก็อยู่ที่ประมาณงบประมาณ7 ล้าน
แต่ถ้ามีเงิน500,000ตอนนี้ก็ทำได้
ทำได้อยู่อาจารย์ก็ไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกอ่ะคือไม่ใช่เบิกเงินมาแล้วก็ทำเราก็ต้องตอกเสาเข็มให้ฐานรากให้มั่นคงก่อนให้เขาขึ้นว่าเหตุมันรู้ขึ้น
เห็น เราอาจจะลดเสาเข็มก็ได้นะเพราะว่า
ลดปริมาณเสาเข็มลงเหลือประมาณเมื่อกี้ผมนับได้ประมาณ30กว่าต้นครับผมไม่เกิน40ต้น จาก 118ต้น
โอเค
ครับ
เราก็อยากทำนะ
อยากทำ
แต่เราอยากทำ แต่ตอนนี้มันก็กำลังหน้าฝนนะ กำลัง หาสตังค์
กฐินปีนี้ก็ได้สักขึ้นโครงก็ยังดีอาจารย์
เรา ก็หาเงินซื้อที่ดิน1.5 ล้าน ก็
ซื้อที่ดิน1.5 ล้าน
ใช่
หมดจ่ายเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กำลังหาย <laughs>